เวลาเรานึกถึงไวรัสคอมพิวเตอร์ ภาพแรกที่เข้ามาในหัวหลาย ๆ คน คงเป็นแบบแฮกเกอร์ในห้องมืด ๆ ใช่ไหมครับ ล้อมรอบด้วยจอโค้ดสีเขียว ๆ ในยุค 80 อะไรทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ ภาพจำมันเป็นแบบนั้นจริง
แต่เรื่องราวที่แท้จริงนี่มัน น่าทึ่งกว่านั้นเยอะเลยครับ มันไม่ได้เริ่มที่นั่น แต่ดันไปเริ่มในห้องบรรยายวิชาคณิตศาสตร์นู่นเลยครับ ปี 1940
ๆ เก่ามากเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้คือความพยายามครั้งแรกของมนุษย์ ที่จะสร้างชีวิตสังเคราะห์รูปแบบหนึ่ง ที่จำลองตัวเองได้ ซึ่งไอเดียนี้มันมากก่อนที่เราจะรู้จักโครงสร้างของ DNA ซะอีกนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ
วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางวิวัฒนาการของไวรัสคอมพิวเตอร์กันครับ จากทฤษฎีบนกระดาษ มันกลายมาเป็นอาวุธสงคราม แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ แล้วการเดินทางครั้งนี้มันจะโชว์ให้เราเห็นภาพการแข่งขันที่ไม่มีวันจบสิ้นเลยนะ เหมือนเกมแมวไล่จับหนูที่ไม่รู้จบระหว่างคนสร้างกับคนป้องกัน ที่สำคัญคือมันตอกย้ำความจริงที่ว่าจุดอ่อนที่สุดในระบบความปลอดภัยทั้งหมดไม่ใช่เทคโนโลยีเลยค่ะ แต่คือจิตใจของมนุษย์เรานี่เอง
งั้นเรามาเริ่มที่จุดกำเนิดเลยนะครับ ย้อนกลับไปไกลถึงยุค 1940 กับจอห์น von Neumann
หนึ่งในบิดาแห่งคอมพิวเตอร์ยุคใหม่เลยนะคะ
ใช่ครับ เขาตั้งคำถามที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมากว่า เครื่องจักรจะสร้างสำเนาของตัวเองได้ไหม
อืม
ซึ่งมันนำไปสู่ปัญหาที่เรียกว่า ปฏิทรรศน์การถดถอยไม่สิ้นสุด คือถ้าเครื่องจักร A อยากจะสร้างเครื่อง B ที่เหมือนตัวเองเป๊ะๆ มันก็ต้องมีพิมพ์เขียวของตัวเองอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอสร้าง B ออกมา B ก็ต้องมีพิมพ์เขียวของตัวเองข้างในด้วย
ถูกต้องครับ แปลว่าพิมพ์เขียวมันต้องอธิบายตัวเองซ้อนเข้าไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ
เหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกที่ไม่มีตัวสุดท้ายนั่นแหละค่ะ
ใช่เลย แต่ว่าวิธีแก้ของ von Neumann เนี่ย ผมว่าอัจฉริยะมากเลยนะ
อัจฉริยะจริง ๆ ค่ะ เขาบอกว่าไม่ต้องทำแบบนั้น ให้แยกเครื่องจักรออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือผู้สร้างสากลหรือ Universal Constructor ให้คิดซะว่ามันเป็นเหมือนโรงงาน 3D printer สุดล้ำที่สร้างอะไรก็ได้
อ๋อ ครับครับ
ส่วนที่ 2 คือเทปคำสั่งหรือ description tape ซึ่งก็คือพิมพ์เขียวนั่นแหละ แต่เป็นแค่ข้อมูลเฉย
กระบวนการมาเลยง่ายมากเลยสิครับทีนี้
ๆ ง่ายมากค่ะ คือโรงงานจะอ่านพิมพ์เขียว แล้วสร้างเครื่องจักรตัวใหม่ออกมา พอสร้างเสร็จก็แค่ทำสำเนาพิมพ์เขียวอันเดิมเนี่ยไปใส่ในเครื่องจักรตัวใหม่ จบเลย
โอ้โห มันคือการแยกตัวตนออกจากข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนสินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และที่น่าทึ่งสุดๆ ก็คือ แนวคิดนี้มันไปคล้ายกับการทำงานของสิ่งมีชีวิตจริง ๆ อย่างไม่น่าเชื่อ
ยังไงเหรอครับ
คือการแยกฟีโนไทป์หรือร่างกายออกจากจีโนไทป์หรือ DNA ซึ่งเป็นความลับที่นักชีววิทยาเพิ่งจะมาค้นพบกันจริง ๆ จัง ๆ ในอีกหลายปีต่อมาเลยนะคะ
คือ von Neumann คิดได้ก่อน
ใช่ค่ะ เขาวางรากฐานไว้เลยว่าโค้ดที่จำลองตัวเองได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด แต่เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ในโลกของคอมพิวเตอร์เลยล่ะค่ะ
เหมือนเป็นกฎของธรรมชาติในโลกดิจิทัลอย่างนั้นเลย แล้วจากทฤษฎีมันกลายมาเป็นของจริงได้ยังไงครับ
อ๋อ มันเริ่มจากของเล่นเชิงความคิดที่เรียกว่า Cellular Automa ค่ะ ลองนึกภาพตารางหมากรุกที่แต่ละช่องมีชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนสีไปตามกฎง่ายๆ ที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านรอบๆตัวมัน
อืม พอจะนึกภาพออกครับ
ที่ดังที่สุดคือ Game of Life ของจอห์นคอนเวย์ที่แสดงให้เห็นว่าแค่กฎง่ายๆ ไม่กี่ข้อ ก็สามารถสร้างรูปแบบที่ซับซ้อน เคลื่อนไหวได้เหมือนมีชีวิตขึ้นมาได้เอง พวกนี้ล่ะค่ะ คือเหมือนซุปตั้งต้นของสิ่งมีชีวิตดิจิตอล
เป็นบรรพบุรุษทางความคิดของไวรัสทุกตัวในปัจจุบันเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ จากซุปตั้งต้นในห้องทดลอง เรากระโดดข้ามเวลามาสู่ยุค 70 ถึง 80 ที่ไวรัสตัวแรก ๆ ถือกำเนิดขึ้นจริง ๆ แต่ผมเข้าใจว่ายุคแรก ๆ นี่มันไม่ได้สร้างมาเพื่อทำลายล้างใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ มาจากความอยากรู้อยากเห็นล้วนๆ ตัวแรกสุดที่มีการบันทึกไว้คือ Creeper ในปี 1971 บน ARPANET ซึ่งเป็นเครือข่ายต้นแบบของอินเทอร์เน็ต
แล้วมันทำอะไรบ้างครับ
มันไม่ได้ทำอะไรเสียหายเลยนะคะ แค่กระโดดจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็ทิ้งข้อความกวนๆไว้ว่า "I'm the Creeper, catch me if you can."
<laughs> ฉันคือ Creeper แน่จริงจับให้ได้สิ พอมีผู้ร้ายก็ต้องมีพระเอกตามมาทันทีเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ ทันทีเลย ในปีเดียวกันนั้นเองก็มีคนเขียนโปรแกรมชื่อ Reaper ขึ้นมา เพื่อไล่ล่าและลบ Creeper โดยเฉพาะ
นี่คือแอนติไวรัสตัวแรกของโลกเลย
ใช่แล้วค่ะ และเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์แบบผู้ล่าเหยื่อ ในโลกดิจิทัลที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วไวรัสที่คนทั่วไปเริ่มเจอกันจริง ๆ จังๆล่ะครับ ตัวที่มันออกมาอาละวาดนอกห้องแลบ
นั่นคือ Elk Cloner ในปี 1982 ค่ะ เป็นไวรัสตัวแรกที่แพร่กระจายในวงกว้างหรือ in the wild บนเครื่อง Apple II ผ่าน floppy disk
อ๋อ ผ่านแผ่นดิสนี่เอง
ใช่ค่ะ ที่พีคคือคนสร้างเป็นเด็กมัธยมอายุแค่ 15 ปี ชื่อ Rich Skrenta
<laughs> เด็กอายุ 15 แล้วมันทำอะไรบ้างครับตัวนี้
มันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรนะ แค่กวนประสาทนิดหน่อย คือทุกครั้งที่บูตเครื่องที่ติดไวรัสเป็นครั้งที่ 50 มันจะขึ้นเป็นบทกลอนมาเลยว่า Elk Cloner, the program with a personality.
Elk Cloner โปรแกรมที่มีตัวตน แถมยังแต่งกลอนใส่อีก คือมันสะท้อนชัดเลยนะว่า ยุคนั้นมันคือการเล่นสนุกอวดฝีมือกันมากกว่า
ใช่เลยค่ะ
แต่แล้วจุดเปลี่ยนมันมาตอนไหนครับ ที่มันเริ่มจะไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้ว
จุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมาก ๆ คือไวรัส Brain ในปี 1986 ซึ่งเป็นไวรัสตัวแรกของเครื่อง IBM PC ค่ะ ที่น่าสนใจเพราะมันถูกสร้างโดยสองพี่น้องจากปากีสถาน
ครับ
คุณบาซิตและอัมจัดฟารุกอัลวี เพื่อใช้เป็นเครื่องมือป้องกันการก๊อปปี้ซอฟต์แวร์ทางการแพทย์ของพวกเขา พูดง่ายๆคือเป็น DRM เวอร์ชันแรก ๆ นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวนะครับ คือเขาใส่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์จริง ๆ ของตัวเองไว้ในโค้ดของไวรัสเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใส่ไว้จริง ๆ เลย
นี่มันบ้ามากเลยนะ ถ้ามองจากยุคนี้ เขาคิดอะไรอยู่กันแน่
นั่นแหละค่ะคือประเด็น พวกเขาใส่ไว้จริง ๆ เพื่อให้คนที่ติดไวรัสแล้วใช้โปรแกรมไม่ได้ โทรไปหาเพื่อขอยาแก้ หรือก็คือขอเวอร์ชั่นที่ถูกลิขสิทธิ์นั่นเอง
โอ้โห
มันแสดงให้เห็นภาพของยุคนั้นชัดเจนมากว่ากรอบทางกฎหมายและจริยธรรมเรื่องนี้มันยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำไม่มีใครรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก มันเป็นเหมือนดินแดนตะวันตกที่ไร้กฎเกณฑ์โดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
แล้วจากยุคไร้เดียงสาพอเข้าสู่ยุค 90 มันก็กลายเป็นการแข่งขันทางอาวุธเต็มรูปแบบเลยสินะครับ เมื่อโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเริ่มเกิดขึ้นมาจริง ๆ จัง
ใช่ค่ะ การต่อสู้ทางเทคนิคเริ่มต้นขึ้นตรงนี้แหละ ตอนแรกไวรัสจะใช้วิธีง่ายๆ คือเขียนทับ หรือ overwriting
ๆ ก็คือไปทำลายไฟล์โปรแกรมเดิมเลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันถูกจับได้ง่ายมาก เพราะโปรแกรมมันจะพังไปเลย
แล้วมันฉลาดขึ้นยังไงครับ ไวรัสจะแฝงตัวเข้าไปในโปรแกรมปกติ โดยที่โปรแกรมไม่พังได้ยังไง
มันใช้วิธีที่เรียกว่าปรสิตหรือ parasitic ค่ะ ลองนึกภาพว่าทุกโปรแกรมมีประตูหน้าที่ระบบปฏิบัติการจะใช้เข้าไปเริ่มทำงาน ที่เราเรียกกันว่า entry point
ครับ
ไวรัสแบบปรสิตมันฉลาดมาก มันไม่ได้พังประตูเข้ามา แต่มันแค่แอบเอาป้ายบอกทางเล็กๆ ไปติดไว้ที่หน้าประตู ป้ายนั้นจะชี้ให้ระบบวิ่งไปที่โค้ดของไวรัสก่อน
อ๋อ ให้มาทำงานที่ตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ พอไวรัสทำงานของมันเสร็จ มันก็จะส่งการควบคุมกลับไปที่ประตูหน้าของโปรแกรมเดิม ให้ทำงานต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้ใช้ก็แทบไม่รู้ตัวเลย
สุดยอด นี่คือจุดเริ่มต้นของเกมซ่อนหาที่แท้จริงเลย แล้วพอแอนตี้ไวรัสเริ่มใช้วิธีหาลายเส้นหรือ signature ที่เป็นเหมือนลายนิ้วมือของไวรัสแต่ละตัว เพื่อตรวจจับ
ใช่
พวกไวรัสก็ต้องหาวิธีแปลงร่างหนีใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือจุดที่เกมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ จากเดิมที่แอนตี้ไวรัสเป็นเหมือนยามที่คอยเช็คบัตรประชาชน แต่ผู้สร้างไวรัสก็คิดค้นเทคนิคที่เรียกว่า polymorphism ขึ้นมา
ภาวะพหุสันฐาน
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับอาชญากรที่เปลี่ยนหน้ากากใหม่ทุกครั้งที่ก่อเหตุ ตัวไวรัสจริง ๆ จะถูกเข้ารหัสไว้ แล้วมีแค่โค้ดส่วนเล็กๆสำหรับถอดรหัส ทุกครั้งที่มันแพร่เชื้อ มันจะสร้างกุญแจเข้ารหัสแบบสุ่มขึ้นมาใหม่ทำให้ลายเซ็นของตัวไวรัสเปลี่ยนไปทุกครั้ง ยามที่มองหาแต่หน้าเดิมๆ ก็เลยหาไม่เจอ
โอเค แต่ยามก็ฉลาดขึ้น บอกว่าถ้าหาหน้ากากไม่ได้ งั้นก็มองหาคนที่กำลังจะใส่หน้ากากแทนสิ คือไปตรวจจับโค้ดส่วนที่ใช้ถอดรหัสแทนได้ไหมครับ
นั่นคือ step ต่อไปเลยค่ะ เมื่อแอนตี้ไวรัสเริ่มฉลาดพอที่จะตรวจจับ loop ถอดรหัสได้ มันก็นำไปสู่ขั้นสุดยอดของการหลบหลีกที่เรียกว่า metamorphism
การเปลี่ยนรูป
อันนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนหน้ากากแล้วค่ะ แต่มันคือการเขียนแผนปล้นขึ้นมาใหม่ทั้งหมดทุกครั้ง
โห
ในทางเทคนิคคือไวรัสมันจะเขียนโค้ดของตัวเองขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในทุกๆ การติดเชื้อทำให้หน้าตาของโค้ดเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แต่ยังทำงานได้เหมือนเดิมเป๊ะๆ
นี่คือจุดที่ การป้องกันมันยากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยสินะครับ มันไม่ใช่แค่การมองหาหน้าตาคนร้ายแล้ว แต่ต้องพยายามทำความเข้าใจพฤติกรรมที่น่าสงสัยแทน
ใช่ค่ะ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลย และสุดยอดของเทคนิคนี้คือไวรัสชื่อ Smith ที่มันสามารถทำในสิ่งที่เหลือเชื่อ คือมันจะแยกส่วนประกอบของโปรแกรมที่เราจะไปติดเชื้อออกจากกันเป็นชิ้นๆ
เหมือนโมเดลเลโก้
ใช่เลยค่ะ แล้วเอาโค้ดของตัวเองแทรกเข้าไปปะปน ก่อนจะประกอบทุกอย่างกลับขึ้นมาใหม่จนแนบเนียนทำให้ไวรัสกับโปรแกรมหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเกลือที่ละลายในน้ำ แยกออกจากกันแทบไม่ได้เลย
โอ้โห เทคนิคนี้มันน่าทึ่งจริง ๆ แต่ไม่ว่าโค้ดจะฉลาดแค่ไหน สุดท้ายมันก็ต้องหาทางเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ให้ได้ก่อนอยู่ดี และดูเหมือนว่าช่องทางที่ดีที่สุด ไม่ใช่ช่องโหว่ทางเทคนิค แต่เป็นช่องโหว่ของคนเราเอง
ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ
ผมว่านี่คือบทเรียนจากหนอน I Love You ในปี 2000 เลยนะ
กรณีนั้นคือจุดเปลี่ยนของโลกไซเบอร์อย่างแท้จริง
ผมว่าคนอายุรุ่นรุ่นเราน่าจะยังจำกันได้นะ จู่ๆก็มีอีเมลหัวข้อ I love you เข้ามาเต็มไปหมด พร้อมไฟล์แนบชื่อ love letter for you txt vbs
อืม จำได้เลยค่ะ
กลลวงมันง่ายมาก แต่ได้ผลชะงัด คือระบบ Windows สมัยนั้นน่ะจะซ่อนนามสกุลไฟล์ที่มันรู้จัก คนทั่วไปก็จะเห็นแค่ .txt ซึ่งดูเหมือนไฟล์ข้อความธรรมดาธรรมดาไม่มีพิษภัย
แต่จริง ๆ แล้ว .vbs มันคือสคริปต์ที่ทำงานได้
ใช่เลย
และผลกระทบมันก็รุนแรงชนิดที่ไม่มีใครคาดคิด ภายใน 10 วันคอมพิวเตอร์ 50 ล้านเครื่องติดเชื้อ ซึ่งคิดเป็น 10%ของคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในยุคนั้นเลยนะ
10%
ใช่ค่ะ สร้างความเสียหายไปกว่า 8.7 พันล้านดอลลาร์ บทเรียนสำคัญที่สุดคือ ระบบปฏิบัติการมนุษย์นี่แหละที่เปราะบางที่สุด ความอยากรู้อยากเห็น ความไว้ใจ ความรัก กลายเป็นช่องโหว่ที่ใหญ่ที่สุด และ Social Engineering ก็กลายเป็นอาวุธหลักของแฮกเกอร์นับแต่นั้นมา
และมันก็เป็นจุดเปลี่ยนจากยุคของแฮกเกอร์ที่ทำเพื่อชื่อเสียงอวดฝีมือ ไปสู่ยุคขององค์กรอาชญากรรมที่ทำเพื่อเงินอย่างเต็มตัว
ถูกต้องค่ะ เราได้เห็นการกำเนิดของบอทเน็ตหรือเครือข่ายกองทัพคอมพิวเตอร์ซอมบี้ที่ติดเชื้อนับล้านเครื่อง ถูกควบคุมจากศูนย์บัญชาการเพื่อใช้โจมตี DDoS หรือส่งสแปมทำเงิน
อืม
จากนั้นก็มีโทรจันขโมยข้อมูลธนาคารที่ซับซ้อนอย่าง Zeus ที่ใช้วิธี Man in the Browser คือมันจะไปแฝงตัวในเว็บเบราว์เซอร์ของเราเลย
แล้วมันทำอะไรครับ
พอเราเข้าเว็บธนาคาร มันก็จะสร้างช่องกรอกข้อมูลปลอมขึ้นมาเนียนๆ หรือที่ร้ายกว่านั้นคือมันสามารถเปลี่ยนเลขบัญชีปลายทางตอนที่เรากำลังจะโอนเงินได้แบบเรียลไทม์เลย โดยที่เราไม่รู้ตัว
ฟังดูเหมือนเป็นระบบนิเวศของอาชญากรรมใต้ดินเลยนะครับ
มันคือระบบนิเวศเลยค่ะ ที่เรียกว่า malware as a service หรือ MaaS เหมือน App Store ของเหล่าร้ายเลย คือคุณไม่จำเป็นต้องเขียน malware เป็นก็ได้ แค่มีเงินก็สามารถไปเช่า botnet เพื่อโจมตีเป้าหมายได้ มันมีคนแบ่งงานกันทำเป็นระบบเลยค่ะ มีคนหาช่องโหว่ คนเขียน malware คนดูแล botnet ไปจนถึงคนฟอกเงิน
พอเงินมันมหาศาลขนาดนี้ ก็คงเป็นแค่เรื่องของเวลาก่อนที่ระดับรัฐบาลจะลงมาเล่นในสนามนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ และเมื่อรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง สเกลของความเสียหายมันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
เรากำลังเข้าสู่ยุคที่โค้ดคอมพิวเตอร์ สามารถสร้างความเสียหายทางกายภาพได้จริง ๆ และตัวอย่างที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลก็คือ Stuxnet ที่ถูกค้นพบในปี 2010
ใช่ค่ะ เชื่อกันว่าเป็นปฏิบัติการร่วมของสหรัฐและอิสราเอล เพื่อโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยเฉพาะ
ความน่ากลัวของมันคือมันฉลาดและเฉพาะเจาะจงมาก มันจะแฝงตัวเงียบ ๆ และจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเจอ software control ของบริษัท Siemens ที่ใช้ในโรงงานนิวเคลียร์นาทานส์เท่านั้น ถ้าไปอยู่เครื่องอื่นมันจะไม่ทำอะไรเลย
และสิ่งที่ทำให้ Stuxnet เป็นอาวุธไซเบอร์ชิ้นแรกของโลกอย่างแท้จริงคือ Payload หรือสิ่งที่มันทำค่ะ มันไม่ได้ขโมยข้อมูลหรือเรียกค่าไถ่
แต่มันสั่งให้อุปกรณ์จริง ๆ พังเลย
ไปเลย แต่ที่เหนือชั้นที่สุดคือ ในขณะเดียวกัน มันก็ส่งข้อมูลเซ็นเซอร์ปลอมกลับไปที่ห้องควบคุม ให้วิศวกรเห็นว่าทุกอย่างปกติ
โห นี่คือการที่โค้ดดิจิทัลข้ามมิติมาทำลายล้างโลกแห่งความเป็นจริงโดยตรง
ถูกต้องค่ะ
หลังจาก Stuxnet ก็เหมือนประตูนรกเปิดเลยนะครับ ในปี 2017 ปีเดียว เราเจอการระบาดครั้งใหญ่ 2 ครั้งซ้อน คือ WannaCry ที่เป็น ransomware หรือ malware เรียกค่าไถ่
อืม
มันใช้เครื่องมือของ NSA ที่ดันหลุดออกมา แพร่กระจายเร็วมาก จนทำให้ระบบสาธารณสุขของอังกฤษ หรือ NHS แทบเป็นอัมพาตไปเลย
แต่ที่ร้ายกาจกว่า WannaCry หลายเท่าคือ NotPetya ค่ะ ภายนอกมันดูเหมือน ransomware เพราะมันขึ้นหน้าจอเรียกค่าไถ่เหมือนกัน แต่จริง ๆ แล้วมันคือ Wiper หรือ malware ลบข้อมูลที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำลายล้างสถานเดียว
คือไม่มีทางกู้คืนได้เลย
ไม่มีทางค่ะ เชื่อกันว่าเป็นการโจมตีจากรัสเซียที่พุ่งเป้าไปที่ยูเครน แต่เกิดความผิดพลาดจนมันลุกลามไปทั่วโลก สร้างความเสียหายกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Maersk ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งทางเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก ต้องลงระบบใหม่ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ทั้งหมดค่ะ ทั้งเซิร์ฟเวอร์ 4,000 ตัวและ PC อีก 45,000 เครื่อง
และการโจมตีมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีกอย่างเคส SolarWinds ในปี 2020 ที่เปลี่ยนนิยามของการโจมตีไปเลย
ใช่ค่ะ เคสนั้นมันน่ากลัวตรงที่เป็นการโจมตีแบบ supply chain หรือห่วงโซ่อุปทาน
คือ ไม่ได้เจาะเข้าระบบของเป้าหมายโดยตรง
ไม่เลยค่ะ แฮกเกอร์แอบเอาโค้ดร้ายไปฝังไว้ในซอฟต์แวร์ของบริษัท SolarWinds ก่อนที่ซอฟต์แวร์นั้นจะถูกรับรองด้วยลายเซ็นดิจิทัลอย่างถูกต้องซะอีก
ผลก็คือแมลแวร์มันแฝงตัวมากับการอัปเดตที่น่าเชื่อถือจากผู้ให้บริการโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ มันทำลายความไว้วางใจพื้นฐานของโลกไซเบอร์ไปหมด เพราะองค์กรสามารถถูกเจาะระบบได้โดยที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แค่กดอัปเดตซอฟต์แวร์ตามปกติเท่านั้น
ฟังมาถึงตรงนี้ก็เริ่มน่ากลัวแล้วนะครับ แล้วอนาคตล่ะครับ มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนเกมได้อีก
มีแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยคือ AI generated malware พวก large language models อย่าง GPT มันไม่ได้แค่ช่วยแฮกเกอร์เขียนโค้ดนะ
ครับ
แต่มันสามารถสร้าง malware ที่เปลี่ยนตรรกะเชิญความหมายของตัวเองได้ตลอดเวลา ลองนึกภาพโปรแกรมดักจับการพิมพ์ที่สามารถแปลงร่างตัวเองกลายเป็น driver เครือข่ายเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับเชิงพฤติกรรมได้
คือมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนหน้าตาแล้ว แต่คือการเปลี่ยนตัวตนไปเลย
ถูกต้องค่ะ
แต่คุณบอกว่านั่นแค่อย่างแรก แสดงว่ามีอะไรที่น่ากลัวกว่านั้นอีกเหรอครับ
มีค่ะ และมันกำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลย นั่นคือภัยคุกคามจากควอนตัมคอมพิวเตอร์
ควอนตัมคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ ภายใต้แนวคิดที่เรียกว่า เก็บเกี่ยวตอนนี้ถอดรหัสทีหลัง หรือ Harvest Now, Decrypt Later
มันคืออะไรครับ
ตอนนี้ประเทศมหาอำนาจกำลังดักจับและเก็บข้อมูลที่เข้ารหัสไว้ทั่วโลกเป็นภูเขาเลากาเลยค่ะ แม้วันนี้จะยังอ่านไม่ได้เพราะการเข้ารหัสยังแข็งแกร่งพอ แต่พวกเขากำลังรอ
รอ
รอวันที่ควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังพอจะทำลายการเข้ารหัสในปัจจุบันได้สำเร็จ ซึ่งคาดกันว่าอาจจะเกิดขึ้นราวๆปี 2030 ถึง 2035
โอ้โห นี่มันหมายความว่าความลับของรัฐบาล ทรัพย์สินทางปัญญา หรือข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญสำคัญที่ถูกส่งกันในวันนี้ มันตกอยู่ในความเสี่ยงแล้ว แม้ว่าควอนตัมคอมพิวเตอร์จะยังสร้างไม่เสร็จก็ตาม
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ข้อมูลสำคัญที่มีอายุการใช้งานยาวนานได้ถูกประนีประนอมไปแล้วในตอนนี้ นี่คือเหตุผลที่ทั่วโลกกำลังแข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อเปลี่ยนไปใช้มาตรฐานการเข้ารหัสยุคหลังควอนตัมให้ทันเวลา มันเป็นการแข่งขันกับเวลาที่เดิมพันสูงมากค่ะ
สรุปแล้วการเดินทางของเราในวันนี้ เริ่มจากแนวคิดทางทฤษฎีของ von Neumann สู่ของเล่นสนุกสนุกของเด็กวัยรุ่น
อืม
แล้ววิวัฒนาการมาเป็นธุรกิจพันล้านขององค์กรอาชญากรรม และท้ายที่สุดก็กลายเป็นอาวุธสงคราม บทเรียนสำคัญที่ผมได้ยินชัดเจนเลยคือ ปัญหานี้มันไม่มีทางแก้ที่สมบูรณ์แบบ
ใช่เลย
เหมือนกับไวรัสในโลกชีวภาพเลย มีแค่การปรับตัวให้ทันกันไปเรื่อยๆ เท่านั้น
และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดแบบนี้ค่ะ เราเริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดด้วยการพยายามสร้างชีวิตสังเคราะห์
ครับ
และตอนนี้เราก็กำลังพยายามสร้างระบบภูมิคุ้มกันสังเคราะห์ หรือ Digital Immune System ที่ใช้ AI ในการต่อสู้กับมัน ในขณะที่มัลแวร์เองก็เริ่มมีความฉลาดและเป็นอิสระมากขึ้นด้วย AI เหมือนกัน เรากำลังเป็นพยานของจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศดิจิทัล ที่แท้จริงหรือเปล่าคะ ที่ซึ่งมีวิวัฒนาการ มีผู้ล่าและมีเหยื่อเป็นของตัวเองโดยสมบูรณ์
น่าคิดมากครับ
และคำถามสุดท้ายคือ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันดิจิทัลของเรา ต้องตัดสินใจโจมตีกลับเพื่อป้องกันตัวเอง เร็วกว่าที่มนุษย์จะอนุมัติได้